อนุญาตยังไม่เกี่ยวว่าไปโน่น <laughs> นะ <coughs> ดูเรื่องอะไรคะค่อยๆฟังค่ะคนไหนที่มาทีหลังนะคุณเหมียวเหมียวแมวเหมียวเนี่ยครับ ค่อยๆฟังไปเราใช้ภาษาพ่อขุนคุยกันนะครับ ภาษาเป็นสื่อความหมายให้เกิดความเข้าใจ ให้ตรงกันในแต่ละเรื่องหรือทุกๆเรื่อง ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงกันภาษาจะเป็นอุปสรรค และหรือภาษาจะเป็นต้นทางของการทะเลาะกันนะครับ เพราะฉะนั้นต้องปรับเข้าหากันในการสื่อสารด้วยภาษานะครับอืม โอเคนะค่อยๆปรับเข้าหากัน นะพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งประมาณนั้นนะครับ นะอยากเรียนดีทำไงก็ล้างสมองอย่างที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยให้สมองโปร่งโล่งนะครับแล้วมันจะมีความจำใหม่ไปคล้ายๆมันลบบันทึกเก่าๆบันทึกเก่าๆมันเหมือนกับน้ำเต็มแก้วเนี่ยครับมันต้องเอาน้ำออกจากแก้วก่อน นะ แล้วของใหม่จะเข้ามาแทนที่แก้ว ก็อุปมาว่าในสมองมันบรรจุไว้เยอะเสมือนหนึ่งน้ำเต็มแก้วก็เหมือนกับปริมาณของน้ำนั่นเองครับผมโอเคนะ ก็ของเก่ามันออกน้ำออกแล้วของใหม่เข้าเป็นที่ไม่เป็นของใหม่เข้าเป็นที่ปุ๊บมันก็จะมีอะไรก็ดูดซับดูดซับเข้าไปทันทีหัวมันจะดูดดูดมันเป็นแม่เหล็กนะฮะสมองเป็นแม่เหล็กนะครับจำหน่อยนะครับ แม่สมองเราเนี่ยเป็นแม่เหล็ก ความรู้สึกอย่างนี้ลุงจะรู้สึกตัวมาตั้งแต่อายุประมาณไม่เกินเจ็ดปี ว่าสมองเราเนี่ยมันเป็นแม่เหล็ก ใน common sense ของลุงเนี่ยมันไปรู้ตรงนั้น โอเคนะ มันไม่น่าจะมีใช้ตำราเล่มไหนหรอกครับมันเกิดขึ้นเองมันมีเองเพราะเป็นตัวของเราเอง เรารู้ตัวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเรื่องพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะดูดไปหมดรับรู้เรียนรู้แล้วก็ดูดไปหมดดูดไปหมดทีนี้ฝั่งลุงลุงผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วแล้วไป เรื่องวิชาความรู้อะไรก็จำเฉพาะหัวมันไม่ไปจำรายละเอียด นะเวลาเรียนหนังสือก็เพื่อที่จะเอามาอะไร สนทนากันสื่อสารกัน อ่านออกเขียนได้ สื่อสารเป็น จบแล้วครับ จริงๆ อ่านออกเขียนได้ สื่อสารเป็นสื่อสารเป็นขอให้เป็นผู้ฟัง มากกว่าเป็นผู้พูด ในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยฟังเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดอย่าให้เกินสิบ ยกเว้นมีอาชีพพูด โอเคไหม มีร้อยใส่เข้าไปเป็นร้อยไปเลย ยกเว้นมีอาชีพพูด พูดเพื่อให้ผู้อื่นเขารู้ตามเข้าใจตามเช่นอาชีพคุณครูที่รักเนี่ยโอเคไหมครับแบบนั้นถ้าหากว่าเราไม่ใช่คุณครู ฟังให้มากๆเข้าไว้ เอาไว้เก็บเอาไว้ตุนเอาไว้แชร์กับเพื่อนฝูงเอาไว้แชร์นู่นนี่นั่นสารพัดแต่ละวันแต่ละวันนะครับแล้วเราก็ไม่ตกยุคไม่ตกเทรนประมาณนั้นนะครับ โอเคนะการที่จะเอามาประกอบอาชีพจริงก็ต้องเรื่องราวต้องศึกษาเฉพาะในเรื่องของอาชีพนะครับ เก่งอย่างเดียวรู้อย่างเดียวนี่โอ้โหสุดยอดมากทุกวันนี้นะครับ นะสรุปไปนะคุณ อะไรคุณคุณพิสิทธิ์นะฮะ นะทำไมฝันจึงเป็นจริงก็เป็นบางคนที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับเอาล่ะ มีไผอีกเด้อนะครับ เวลาใช้ความคิดเล็กเครียดกับงาน อ๋อเมื่อกี้ต่อไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่ให้ทำไปแล้วนะครับปวดท้อง กระพงกระเพาะเนี่ยครับเอ๊ะลุงก็ โอเคพูดว่าตอนนี้ทำหรือเปล่าครับเมื่อกี้เนี่ย นะฮะ คุณพลชัยนะครับ ทำหรือยังหรือเปล่าครับ ถ้าทำ แล้วจะมีคำตอบเองถ้าไม่ทำก็ฟังเฉยๆแบบลมพัดหูไปเฉยๆนะครับลมพัดผ่านหูอย่างนั้นลุงก็ซอยบ่ได้เด้อครับคันถาแนวนั้นนะ นะครับ คุณตาคะหนูตื่นมาแล้วปวดหัวมากเนี่ยครับเนี่ยฟังเสียงลุงบ่อยๆว่าในโกดังเนี่ยเยอะแยะเลยพวกเสียงเนี่ยครับในโกดังของ TikTok เนี่ย ฟังสามนาทีห้านาทีให้มันวน ฟังแล้วก็หลับไปด้วยนะมันจะล้างสมองให้นะครับ ล้างหูล้างสมองให้ลุงบอกว่าพลังงานบริสุทธิ์มันจะไปล้างหลุมดำในหัวสมองให้ ในจุดศูนย์กลางของสมองในทางการแพทย์ก็จะเรียกว่า pituitary pituitary แต่ทางฝั่งลุงจะบอกว่าเป็นหลุมดำอย่าลืมนะสมองเราเนี่ย ในส่วนตัวของลุงนะฟังให้ดีนะคำพูดตอนนี้เป็นชุดเป็นชุดภาษาลุงนะครับฟังให้ดีนะครับ เราคือโลก โลกคือเรา เราเป็นส่วนหนึ่ง และเป็นส่วนย่อของโลก เทียบเป็นอัตราส่วนตัวเรามีขนาดเล็กเท่ากับหนึ่งนิวเคลียส คนไหนไม่รู้จักนิวเคลียสตัวเราขนาดเล็กเท่ากับเม็ดทรายกันแล้วกันอ่ะ โอเคนะสมองเป็นส่วนย่อของตัวเราและหรือสมองเป็นส่วนย่อส่วนย่อของจักรวาล เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่รู้จักรวาล รู้ภายในสมองเรานี่แหละครับ